มาทำไมห่วยมา
ฉลามคนนี้จะมีแต่ลาบเทา กับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงที่อยู่ทางบ้านที่กูไม่ได้เคารพมึงเลยนะ แต่คนที่อยู่หน้าเวทีที่ผมรักและเคารพพวกท่านเหลือเกินครับ พี่ โอ้ยกูคือเมื่อยแต่เนาะ ผมจำได้อยู่แล้วเราเคยดมกาวด้วยกัน มันคืองานเลี้ยงรุ่นเหรอทำไมพวกมึงสนุกกันจังวะ ครับพี่ กูจะได้ร้องไหมครับ กูไม่เคยเป็นตัวของตัวเองก็วันนี้แหละ ตั้งแต่ มีตะขี้ไง เสียสีห้างหรือสาวสีห้างผู้อื่นนั้นน่าได้เป็นพุ่มเป็นพวง บักหนุกน้องไปใจเชื่อละพวงกูได้เงิน10 บาท10 เหรียญ ครับขอโทษครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับผมโอ้คือหมานนะมาเมื่อไหร่วะ แป้งน้ำตาพังลงแปงแปงไงนวลผู้สาวเปลี่ยนใจให้ เดี๋ยวพอก่อนพอก่อนพอ แปง แปงดูสิ เอาเบิร์ดละกู แม่งเอ้ย ไอ้เต้าบ้า ไอ้พวกคนบ้า ถ้ามึงลอง search เน็ตตอน6 ปีที่แล้วกูแม่งโคตรดังเลยนะเว้ย แม่ง เอาถ้วยก๋วยเตี๋ยวผู้ใหญ่แปลงแม่งเงินกูไปดิแม่ หักสุดใจ40 บาท หาเอ้ยกู อะ 1,400ครับบาทเดียวเนาะครับเนาะโอ้ยเนาะแต่สะอ่อนดีเนาะ คาบตีว่าเป็นแฟนครับน้องกูตีสูเบิดเลยตอนนี้นะ เด็กพวกนั้นมันต้องเจอพวกคุณแบบนี้ทุกวันใช่ไหม ไม่ว่าคอนเสิร์ตไหนก็เจอแบบนี้ใช่ไหม มึงโคตรแข็งแกร่งมึงโคตรแข็งแกร่ง ทอน19 บาท นี่กูนักร้องแล้วกูมาขายก๋วยเตี๋ยววะดิวะ โคตรปวดประสาทเลยกู ครับ ซื้อเบียร์หรอครับ บ่ต้องห่วงครับเงินทุกบาททุกสตางค์ผมบ่เคยเอาไปใส่ให้มันเกิดประโยชน์จักบาทดอกครับ